ปึ๊บใช้หัวแม่มือปื๊ดนี่ค่ะ แล้วก็ม้วนช่วยเขาสักหน่อยนึงได้ละสีชมพูใช้หัวแม่มือกดปลื้ดมาข้างหน้าแล้วก็ม้วนเขามานี่ได้อีกหนึ่งตัวตอนนี้ตัวครองแครงของวิได้ลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะทีนี้พอเขาลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรีบตักนะคะเพราะว่าเขาลอยเร็วมากเลยนับตั้งแต่ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะวันนี้วิจะพามาทำขนมหวานนะคะเป็นขนมครองแครงกะทิสดค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยวิจะสอนทำตัวครองแครงด้วยนะคะเพราะว่าตามปกติแล้วเนี่ยถ้าใครทำขนมครองแครงกะทิสดเนี่ยเราจะไม่ทำตัวครองแครงก็ได้นะคะตามท้องตลาดเนี่ยเขามีตัวครองแครงสำเร็จรูปขายค่ะแต่วันนี้วิจะสอนด้วยวัตถุดิบหลักๆของการทำตัวครองแครงก็คือแป้งมันค่ะในวันนี้วิก็เตรียมไว้ในปริมาณ200 กรัมนะคะวันนี้วิจะทำเป็น2สีนะคะก็คือสีขาวแล้วก็ตัวสีชมพูให้เราเตรียมสีผสมอาหารสีชมพูไว้ด้วยค่ะมาเริ่มทำกันเลยนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องต้มน้ำไว้แบบนี้เลยค่ะต้มไว้ให้น้ำเดือดเลยนะคะวิจะใช้เป็นน้ำเดือดเดือดแบบนี้เลยค่ะไม่ใช่น้ำร้อนที่ไปกดมาจากกานะคะเราจะต้องต้มให้เห็นเดือดเดือดแบบนี้คาตาเลยค่ะแล้วเราก็ตักน้ำใส่ถ้วยค่ะเอาซะ2กระบวย แล้วก็ทำเป็นหลุมตรงนี้ค่ะตรงกลางแบบนี้นะคะ เทน้ำร้อนจัดๆลงไปได้เลยค่ะแล้วก็กบค่ะ เอาแป้งกบแล้วก็เริ่มใช้ช้อนคุ้ยนะคะใช้ช้อนคุ้ยเพราะว่าเราจะใช้มือยังไม่ได้ค่ะตอนนี้เขาจะร้อนมากพอเริ่มจับได้แล้วเราก็ใช้มือนะคะนวดแป้ง ไม่ต้องรอให้เย็นเลยนะคะแค่สัมผัสว่ามือเราทนต่อความร้อนได้เท่านั้นเองค่ะ เริ่มนวดเลยค่ะนวดไปเรื่อยๆนะคะให้เขาเข้ากันดีให้เขาเนื้อเนียนค่ะสำหรับน้ำที่วิตักลงมาใส่เนี่ยวิไม่ได้บอกอัตราส่วนที่แน่นอนนะคะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้อัตราส่วนที่แน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าเราใส่ลงมาแล้วเนี่ยให้เรานวดให้เขามีลักษณะปั้นได้เหมือนดินน้ำมันก็เท่านั้นเองค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วมีลักษณะเหมือนดินน้ำมันแล้วค่ะเราก็จะมาเริ่มรูดใส่ไม้ครองแครงได้แล้วนะคะส่วนตัวแป้งเนี่ยที่เรายังไม่ใช้เนี่ยให้ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมไว้นะคะเพราะถ้าไม่คลุมเนี่ยตัวแป้งเขาจะแห้งง่ายมากค่ะวิธีทำก็คือใช้แป้งเนี่ยค่ะทาที่ไม้เขาจะได้ไม่ติดไม้ค่ะแล้วก็เอาแป้งที่วิหยิบมาเนี่ยค่ะ ลูดลงไปอย่างนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ม้วนเขาเนี่ยค่ะได้แล้ว1ตัวนำวางลงในถาดนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเอาผ้าอะไรคลุมค่ะเขาจะแห้งไปก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทำตัวต่อไปได้เลยค่ะนี่นะคะใส่ลงไปที่ไม้แล้วก็ใช้หัวแม่มือกดปลื้ดมาข้างหน้าแล้วก็ม้วนเข้ามานี่ได้อีกหนึ่งตัว ตอนนี้วิทำตัวสีขาวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาต่อด้วยการทำตัวสีชมพูเลยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำก็จะเหมือนการทำตัวสีขาวเลยนะคะ จะต่างกันก็ตรงที่เราต้องหยดสีผสมอาหารลงไปด้วยค่ะ สีชมพู ใส่ในปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ ชอบสีสดก็ใส่มาก ชอบสีอ่อนก็ใส่น้อยค่ะ พอใส่แล้วเราก็ไปตักน้ำเลยค่ะ น้ำก็จะเป็นน้ำเดือดๆเหมือนตอนทำสีขาวเลยนะคะ ตักใส่ลงไปสัก2กระบวยค่ะแล้วก็รีบนำมาเทใส่แป้งมันของเราได้เลยค่ะ พอเทแล้วก็เอาช้อนกลบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เริ่มใช้มือนวดนะคะ ลองจับดูค่ะว่ามือทนความร้อนได้หรือเปล่า ถ้าทนได้ก็เริ่มนวดไปได้เลยนะคะ แป้งที่วิใช้ทำตัวสีชมพูเนี่ยก็เป็นแป้งส่วนที่เหลือจากตอนทำตัวสีขาวนะคะกะละมังเดียวกันเลยค่ะ พอแป้งนิ่มได้ที่แล้วนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนิ่มได้ที่แล้ว ปั้นเป็นกลมๆเหมือนดินน้ำมันได้แล้ว เราก็จะมาเริ่มรูดกับไม้คองแคงได้เลยนะคะ โดยจับเป็นเม็ดๆอย่างนี้ไว้ก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ จับเป็นเม็ดๆไว้ สัก 4-5 เม็ดนะคะ แล้วส่วนที่เหลือนี่ก็นำผ้าขาวบางชุบน้ำปิดไว้ค่ะ กันลม แล้วก็รูดได้เลยค่ะ เอาแป้งทาไม้ก่อน ปึ๊บ ใช้หัวแม่มือปื๊ดนี่ค่ะ แล้วก็ม้วนช่วยเขาสักหน่อยนึง ได้ละสีชมพู นำใส่ถาดได้เลยค่ะ วิขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าสำหรับสีชมพูเนี่ย เราอย่าใช้แป้งนวลที่ทาบนไม้เนี่ยเยอะเกินไป เพราะว่าถ้าทาเกินไปเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แป้งเขาจะเกาะบนตัวชมพูมากเกินไป เวลาเรานำไปต้มเนี่ย ตัวแป้งที่เกาะเนี่ยเขาจะทับลายคองแคงค่ะ เพราะฉะนั้นให้ใส่แป้งนวลน้อยๆหน่อย เขาจะได้ออกมาลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ดูกันอีกทีนึง ใช้แป้งนวลน้อยๆนะคะ หรือไม่ก็ทาแล้วก็เคาะออกค่ะ นี่ค่ะปื๊ด นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะได้ไม่ถูกแป้งนวลเนี่ยกลบลายของเขาค่ะ อันนี้ผิดพลาดไปแล้วก็ต้องขออภัยนะคะ ทำต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นตัวคองแคงที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองสีค่ะ แป้งมันก็ยังเหลือนะคะ เหลืออยู่นิดหน่อยค่ะ แค่นี้เอง อันนี้เราก็เอาทิ้งไปนะคะ ทีนี้วิจะลองชั่งน้ำหนักตัวคองแคงให้ดูนะคะ ว่าในถาดเนี่ยเขามีน้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้กิโลอยู่ที่0นะคะ วางกะละมังลงไปค่ะ พอวางกะละมังลงไปวิจะตัดน้ำหนักกะละมังออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ที่0แล้วนะคะ เราก็เทตัวคองแคงลงไปเลยค่ะ และนี่ก็คือน้ำหนักของตัวคองแคงของเรานะคะ เขามีน้ำหนักอยู่ที่ 221 กรัม ที่วิชั่งให้ดูอย่างนี้ก็เพราะว่าเผื่อใครเนี่ยจะไปซื้อคองแคงสำเร็จรูปมาทำนะคะ ก็จะได้รู้ว่าตัวคองแคงน้ำหนักเท่านี้ วิจะใช้กะทิเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาเริ่มต้มตัวคองแคงกันได้เลยค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ ใช้ไฟกลาง ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ขยำขยำเขานิดนึง กลิ่นเขาจะได้ออกมาดีค่ะใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยตัวคองแคงของเรานะคะ คนเขาซะหน่อยนะคะ จะได้ไม่ติดกันค่ะ แค่นี้พอค่ะแล้วก็ต้มเขาทิ้งไว้อย่างนี้นะคะจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ ตอนนี้ตัวครองแครงของวิได้ลอยขึ้นมาหมดแล้วนะคะทีนี้พอเขาลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งรีบตักนะคะเพราะว่าเขาลอยเร็วมากเลยนับตั้งแต่ใส่ลงไปเนี่ยค่ะให้เราต้มต่อเข้าไปอีกเป็นเวลา5นาทีค่ะเพื่อที่จะแน่ใจว่าเขาสุกดีแล้วค่ะจึงจะเอาขึ้นได้ พอครบ5นาทีแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่แน่ใจเนี่ยสามารถเช็คดูได้ค่ะวิธีเช็คก็คือตักขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วก็ค่อยๆมองดูพอเขาโดนอากาศด้านบนเนี้ยเขาจะเริ่มใสขึ้นค่ะถ้ามองเห็นว่าเขาใสแบบนี้แล้วก็ให้ตักขึ้นได้เลยทั้งหมดค่ะ ช่วงนี้ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตักมาแช่ไว้ในน้ำเย็นค่ะอันนี้วิแช่น้ำแข็งไว้เลยนะคะ ตักออกมาหมดแล้วสวยงามเลยนะคะสำหรับวันนี้วิทำแค่2สีแต่ถ้าใครชอบหลายๆสีจะใส่เป็นสีม่วงดอกอัญชันใส่เป็นสีเขียวใบเตยอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบเลยเขาก็จะสวยงามน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะสำหรับตรงนี้วิก็จะแช่น้ำทิ้งไว้แบบนี้นะคะแล้วช่วงเวลานี้เนี่ยเราไปเริ่มทำในส่วนของน้ำกะทิกันค่ะไปดูส่วนประกอบได้เลยค่ะกะทิขวดสำเร็จรูป500 กรัมน้ำเปล่า100 กรัมน้ำตาลทราย130 กรัมเกลือป่นครึ่งช้อนชางาขาวคั่ว1ช้อนโต๊ะใบเตย3ใบตัวครองแครง221 กรัมเริ่มทำกันได้เลยค่ะให้เราตั้งหม้อไว้นะคะแก๊สยังไม่ต้องจุดค่ะใส่กะทิขวดสำเร็จรูปลงไปได้เลย แล้วตามด้วยน้ำเปล่านะคะน้ำตาลทรายเกลือป่นตามด้วยใบเตยค่ะขยำขยำเขาเล็กน้อยนะคะเพื่อที่กลิ่นเขาจะได้ออกมาเยอะๆค่ะแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะทีนี้เราก็จุดแก๊สได้เลยค่ะใช้ไฟกลางนะคะแล้วก็คนค่ะไม่ต้องคนเร็วนะคะคนช้าๆค่ะตอนนี้กะทิเดือดแล้วนะคะนี่ค่ะตอนที่คนจะยังไม่ค่อยเห็นนะคะพอหยุดคนจึงจะเห็นว่ากะทิเดือดแล้วพอเดือดอย่างนี้แล้วให้เราตักใบเตยออกได้เลยค่ะพอเราตักใบเตยออกแล้วเนี่ยก็ให้เราตักครองแครงใส่ลงไปแทนนะคะเขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำด้วยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะช่วงนี้ก็ให้เราเบาแก๊สเหลือเป็นไฟอ่อนได้เลยนะคะเพื่อลดการเดือดของกะทิค่ะจะปล่อยให้เขาเดือดต่อไปนานๆไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะเราไม่ต้องการให้เขาแตกมัน พอใส่ครองแครงลงไปหมดแล้วก็ตามด้วยงาขาวคั่วเลยค่ะ ใส่ลงไปได้เลยตอนนี้นะคะเขาจะได้มีกลิ่นหอมไปด้วยกันทั้งหม้อเลยค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ต้องปิดไฟนะคะคนเขาซะหน่อยค่ะ แล้วก็ตั้งเขาไว้ในไฟแบบนี้ต่อไปเป็นเวลา3นาทีแล้วค่อยปิดแก๊สค่ะพอปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ นี่ค่ะครองแครงสีสวยๆใสๆค่ะขนาดตัวเขานี่กำลังดีเลยนะคะวิทำตัวไม่ใหญ่มากค่ะสามารถกินทีเดียว2ชิ้นได้เลย เป่าซะหน่อยนะคะเพราะว่าค่อนข้างร้อนค่ะ นุ่มแล้วก็ลื่นค่ะ ละมุนมากเลย นี่ค่ะ แล้วก็ซดน้ำกะทินะ ช้อนเอางาติดมาเยอะๆนะ ของโปรดเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ เข้มข้นหวานมันแล้วก็นุ่มมากค่ะ สำหรับวันนี้วิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ